นางรัตเกล้าสุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับกรณีธนาคารออมสินเปิดให้กู้สินเชื่อผ่านเพจชื่อออมสินสินเชื่อเพื่อประชาชนทุกคนนะครับจากการตรวจสอบโดยศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยพบว่าประเด็นดังกล่าว เป็นข่าวปลอมนะครับยืนยันว่ากรณีที่มีการส่งต่อข้อมูลเรื่องธนาคารออมสินเปิดให้กู้สินเชื่อผ่านเพจบน Facebook อันเนี้ยเป็นของปลอมเป็นข้อมูลเท็จนะครับเพจดังกล่าวไม่ใช่เพจของทางธนาคารออมสินแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับทางธนาคารนะครับนอกจากนี้ธนาคารออมสินก็ไม่มีนโยบายให้เงินกู้ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะให้กู้ผ่าน Facebook แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือว่า inbox เข้าไปใน Messenger แต่อย่างใดท่านผู้ชมย้ำเลยนะฮะไม่มีการให้กู้ผ่าน ไลน์ Facebook Messenger เพจดังกล่าวเนี่ยคือแอบอ้างแล้วก็นำชื่อและตราสัญลักษณ์ของธนาคารออมสินไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตอีกทั้งยังเผยแพร่ข้อมูลปลอมอันแสดงเจตนาจงใจหลอกลวงประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านอย่าหลงเชื่อเพจแอบอ้างดังกล่าว โดยสามารถติดตามข่าวสารได้นะฮะผ่านทางสื่อหลักนะฮะแล้วก็ช่องทางอื่นๆของทางธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าแอปพลิเคชัน MyMo นะฮะหรือว่าจะเป็น จี เอส บี Now เท่านั้นครับ